งั้น sector ไหนบ้างครับที่ทางหลักทรัพย์บัวหลวงคาดว่างบไตรมาส
โอเค
3 จะออกมาสวยและมีลุ้นจะดีต่อในไตรมาส 4 ด้วยครับอาจารย์เอก
ได้เลยครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับเราก็มา ดูนะครับดูโพยแล้วกัน <laughs> ดูบทวิเคราะห์แล้วกันนะครับมีบทวิเคราะห์นะครับมาฝากนะครับผมขออนุญาตกลับมาแล้วก็มาแชร์หน้าจอนะครับพอดีเตรียมข้อมูลนี้มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
โอเค
อาจารย์เอกวันนี้มีของมาด้วยครับมาดูว่า sector ไหนนะครับ
มีครับมี ใช่
รอหน้าจออาจารย์เอกขึ้นก่อนนะครับ ว่างบไตรมาส
นี่
3 น่าจะออกมาสวยและมีลุ้นดีต่อเนื่องไปยัง ไตรมาส 4 ด้วยนะครับอาจารย์เอกขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงอ๋อมาแล้วครับ
ครับ อ๋อเลื่อนหน่อย
มา
ได้
ตรงนี้เลยครับตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้เลย
นี่เลยนะครับอยู่ครับนี่ครับ
โอเคเชิญครับ
สิ่งที่ผมไฮไลท์นี้ก็จะเป็นตัวข้อมูลนะครับที่เรา มองนะครับในภาพตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับทั้งช่วงไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 เลยนะครับเราจะมาโฟกัสนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวการอุปโภคบริโภคในประเทศครับจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวมาตรการที่ได้ประโยชน์นะจากการกระตุ้นพวกกลุ่มกระตุ้นของทางรัฐบาลนะครับ stimulus package ของเราเนี่ยแหละนะฮะมันมีอะไรบ้างนะก็เอาเป็นว่าเอาไปไตรมาส 3 ก่อนไตรมาส 3เนี่ยครับหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตแข็งแกร่งนะครับหลักๆก็จะเป็นส่วนตัวกลุ่มนิคม นะครับจริงๆกลุ่มสื่อเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องรอนะเพราะว่าช่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงต้นสัปดาห์เอง นะเพราะเราไปพอดีไปดูกลุ่มสื่อเนี่ยบอกว่าตัวเลขพวกเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยมันยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ครับอันนี้ว่ากลุ่มสื่อเนี่ยอาจจะละไว้ก่อนนะครับส่วนตัวโรงพยาบาลเนี่ยนะครับแน่นอนครับไตรมาส 3นะเป็นช่วง high season นะครับของกลุ่มโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาหุ้นโรงพยาบาลสังเกตดูว่าช่วงหลังเนี่ยตลาดลงลงลงนะฮะแต่ว่าหุ้นโรงพยาบาลใหญ่ BS เนี่ยก็แข่งทำ new high เลย BDMS เนี่ยลงมาแต่ก็เริ่มยืนกลับขึ้นไปนะครับส่วนโรงพยาบาลขนาดกลางนะทั้งตัว BCS แล้วก็ CHG จุฬารัตน์เนี่ยก็ถือว่ายืนครับอย่าง BCS เนี่ยเมื่อช่วงก่อนก็เบรกขึ้นไปด้วยแล้วก็เป็นหุ้นที่แนะนำท่านผู้ชมไปเมื่อช่วงก่อนด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาวางแผนว่าเราจะเอาไงต่อนะครับอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ผมคิดว่าดูน่าสนใจครับก็คือมองสักประมาณ2กลุ่มแล้วกันนะถือว่าน้อยนะครับในไตรมาส 3เนี่ยนะครับคิดว่าเป็นหุ้นที่กำไรจะเติบโตได้ค่อนข้างดีครับ
ครับนิคมอุตสาหกรรมและกลุ่มโรงพยาบาลที่คาดว่างบไตรมาส 3 จะออกมาสวยและมีลุ้นดีต่อเนื่องไปยังไตรมาส 4 2 กลุ่มนี้นะครับอาจารย์เอกครับ
ใช่ครับ3เอาไว้ว่า3เนี่ยนิคมกับโรงพยาบาลก่อนแต่4เนี่ยคิดว่ามันจะมีกลุ่มอื่นเพิ่มเติมเข้ามาครับยินครับ
ครับนะถ้าไตรมาส 3 เอาแค่นิคมกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โรงพยาบาลนะครับนิดนึงอาจารย์เอกครับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยคู่ชิงก็มีอยู่แค่ WHA กั่บอมตะ
แค่ 2กลุ่มก่อน ใช่ ครับ ครับ ใช คู่ชิงก็มี 2ตัวครับ
นะครับอาจารย์เอกชอบใครมากกว่ากันครับถ้าจิ้มไปที่กลุ่มนิคมที่น่าสนใจนะครับอาจารย์เอก
ได้ครับผมขอปรับมาเป็นหน้าจอที่เป็นกราฟก่อนนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าแข่งกันนะครับแข่งกันทำไฮเลย นะครับแข่งกันทำไฮขึ้นมานะฮะโอเค
ครับ
นะครับชอบตัวไหนแหม เรียกว่าเลือก
อืม
ไม่ถูกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคมาดูกัน รู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านะครับตัวหุ้น WHA นะครับก็จะค่อนข้างจะขึ้นได้ดีนะครับกราฟขึ้นมายังครับพี่ครับ
ขึ้นแล้วครับ
ดูชาร์ตกันให้เอาเป็นว่าเราดูชาร์ตนะครับให้ตัวกราฟเทคนิคเนี่ยเป็นตัวเฉลยเลยกันว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้ามองไปข้างหน้านะครับหุ้นตัวไหนนะที่ราคาหุ้น น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้นะครับเดี๋ยวขอมองนะครับ WHA ขึ้นมาเรื่อยๆเลย นะครับขอปรับเป็น week นิดนึงนะฮะ โอ้โห week นี่ขึ้นมานะครับ week ก็คือทำ new high ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเหมือน WHA เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าค่อนข้างขึ้นมานะแล้วอยู่ในโซนที่เป็นกรอบบนละนะคือ RSI ขึ้นไปดับโซนกรอบบนราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนครับ 5.45 นะครับ high สุดเนี่ยตั้งแต่ในช่วงประมาณสักโอ้โห รอบ เรียกว่าทะลุ high ไปในรอบหลายปีทีเดียวแปลว่ากลุ่มนิคมเนี่ยมาจริงนะครับรอบนี้แต่ผมคิดว่าตอนนี้คือเหมือนเราเห็นตอนนี้ราคามันขึ้นไปละ เพราะฉะนั้น WHA เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นในแง่มุมมองในแง่ของการกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยผมคิดว่าผมจะเป็นการถือ นะครับเพื่อที่จะรอ take profit มากกว่านะครับถ้าสมมติว่ากำไรออกมาไตรมาส 3เนี่ยเป็นตัวเลขที่ใช่ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมันเริ่มย่อเริ่มผิดปกติเนี่ยไม่ได้ขึ้นตามกำไรอย่างเงี้ยผมถือว่าอาจจะต้องมีการแบ่งขายแล้วกำไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัว part ของตัว WHA ที่ราคาหุ้นขึ้นมาแล้วเรื่องอมตะบ้างครับอมตะนะครับตอนนี้ขึ้นมา ได้ดีหรือเปล่านะครับโอเคอมตะ นี่ขึ้นซะแล้ว อมตะนี่ก็ราคาหุ้นตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างขึ้นมาแล้วก็ตึงๆอยู่ด้านบน นะครับเหมือนกราฟคล้ายๆตัว WHA ครับแต่ทั้งสองตัวนี้นะครับถ้าเป็นมองผมตอนนี้นะผมเลือกจะเป็นการถือนะครับแล้วก็รอตัวเลขไตรมาส 3ครับจะเป็นการถือเพื่อรอขายมากกว่าแต่ทั้งสองตัวนี้ผมคิดว่าเราอาจจะเห็นในมุมมองที่ณปัจจุบันอาจจะช้าไปหน่อยละคือราคาหุ้นขึ้นมาแล้วครับ
ครับนะตึงตึง
ครับ
ตึงตึงทั้งคู่
ตึงๆนะ
เพราะขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ตึงทั้งคู่ครับ
นะถือเพื่อรอขายทำกำไรถ้าข่าวดีเกี่ยวกับงบไตรมาส
ถูกครับ
3เนี่ยถ้าออกมาดีเนี่ยนะครับเป็นช่วงในการขายทยอยขายล็อกกำไรออกมาบ้างนะเพราะมันขึ้นมาพอสมควรแล้วทั้งคู่เลยใช่ไหมทั้ง
ครับ
WHA ทั้งอมตะเลยใช่ไหม
ทั้งคู่เลยครับพี่ยุทธ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
อันนี้กลับมาที่โรงพยาบาล
ครับ
กลุ่มที่2ครับโรงพยาบาลกลุ่มที่2เนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวที่เป็นพระเอกเลยนะก็คือรอบเนี้ยกำไรเนี่ยต้องบอกว่าสวยหรูมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ new high แล้วแต่ไตรมาส2ละ3นี่เหมือนกับว่านักวิเคราะห์เรายังทำตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับคือตัว BH จำได้เลยเนี่ยเขาทำตัวเลขที่
บำรุง ราษฎร์
บำรุงราษฎร์ถูกต้องครับอยู่ครับเขาทำตัวเลขที่มาสัก280 บาท นะครับตอนนั้นก็คือเชียร์มาตอนที่โหราคามันมีการ adjust ลงมานะครับก็เรียกว่าขึ้นเร็วมาก ตอนนี้ราคาไปที่270 บาทแล้ว นะครับตัวนี้คือมันขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือ key หลักๆคือมันขึ้นมาด้วยกำไร นะเพราะว่าตอนทำตัวเลขเนี่ยพอกำไรออกมาเนี่ยออกมาจะเป็น new high เนี่ยในไตรมาสถัดไปเนี่ยโหหุ้นขึ้นมาแบบเปี้ยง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 เลยครับก็แปลตัวนี้เราเห็น key สำคัญแล้วนะแล้วคือมองกำไรเป็นหลักเพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วไอ้ไตรมาส3เนี่ย กำไรตัว BH เนี่ยจะดีหรือเปล่าดีนะครับเราก็คิดว่าทำ new high ด้วยสังเกตจากราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยไปแล้ว นะทำ new high ขึ้นเอาว่าราคาตอนนี้ผมคิดว่าถ้าไปแตะสักประมาณใกล้ๆ300 บาท นะครับตัวเลขของตัวโมเมนตัมเนี่ยมันชี้ไปประมาณ310ครับยุทธครับจะเป็นแนวต้านของตัว BH นะครับอยู่ที่310นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าจะเป็นการเล่นตรงนี้คงจะเป็นลักษณะการ trading นะครับสมมุติว่าซื้อทรง270นะแล้วใกล้ๆ300 บาทก็จะเป็นจังหวะของการ เล่นรอบหรือขายล็อกกำไรครับ
ครับเพราะฉะนั้นจิ้มไปที่ตัว BH บำรุงราษฎร์ในลักษณะซื้อเก็งกำไรแนวรับแถวๆเนี้ย270 แนวต้านก็คือตั้งแต่300กลมๆขึ้นไปจนถึง310เป็นจุดเทค
ใช่ครับ
ทำกำไรนะครับสำหรับ BH นะครับ
ครับ
เด่นที่สุดในกลุ่มโรงพยาบาลแค่ BH ตัวเดียวไหมครับอาจารย์เอกครับ
โอ้ไม่ครับจริงๆต้องบอกว่าโรงพยาบาลตัวที่ชูโรงมา BH เราพูดไปแล้วใช่ไหมครับจริงมันจะมีโรงพยาบาลตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ BDMS นะครับตัวนี้ก็ถือว่าราคาหุ้น ลงมานะครับช่วงก่อนหน้ามีประเด็นเรื่องทาง
ไม่ หมอเสริฐป่ะครับคุณหมอประเสริฐป่ะครับ
หมอเสิร์ชใช่ครับใช่ครับถูกครับอย่างที่วิวบอกไปครับก็อาจจะ เรียกว่าอะไรนะฮะเป็นการ เรียกว่าให้ลูกสาวครับที่เข้ามาดูแลแทนใช่ไหมครับใช่ครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ตอนนั้นก็มีการแถลงออกมานะครับจริงก็คงจะบอกว่าคนจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากเพียงแต่ว่าราคาหุ้นก็จะมีการปรับตัวลงมาคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าดูจากกำไรนะของตัวนี้ก็เหมือนกับตัว
ครับ อ่า
BH ครับเพราะว่าผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยชาวต่างชาติตะวันออกกลางเนี่ยถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ยังใช้ได้นะครับในช่วงไตรมาส 3เนี่ยผู้ป่วยยังถือว่ายังค่อนข้างจะเป็นตัวเลขหรือรายได้ที่ค่อนข้างโตครับเพราะฉะนั้นก็ BH คิดว่าราคาหุ้นก็มีโอกาสนะที่จะได้เห็นการฟื้นตัวและกลับตัวขึ้นไป อาจจะราคาหุ้นตอนนี้เหมือนอาจจะขึ้นได้น้อยกว่า BH นะครับแต่ก็คิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีการฟื้นตัวนะในช่วงไตรมาส 3 นี้ซึ่งเป็นช่วง High Season ครับนั้นแผนการเทรดตัว BH นะครับถ้ามองก็คือแนวรับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณโลคือประมาณสักโซน25 บาท 26 บาทนะครับจุดนี้นะครับแล้วก็ต้านตอนนี้มันกำลังขึ้นไปทดสอบด่านแรกก่อนประมาณโซน27
ครับ
บาท27 บาทครับถูกไหมฮะเนี่ย 27 บาท 50 ตังค์
ครับ นี่
ครับเบรกได้ก็จะไปถึงราคา29 บาท50
27 ครับ
ตังค์ครับพี่ยุทธเล่นอยู่ในกรอบนี้ครับ
ครับ ครับนี่คือ BDMS นะครับ BDMS นะครับ
ครับ
อาจารย์เอกให้โซนแนวรับ BDMS หุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพไว้ 26 กับ 25 เป็นโซนแนวรับข้างล่าง โซนแนวต้านข้างบนก็
ครับ
27 27.5 ถ้าทะลุได้มีลุ้น 29.5 เลยสำหรับ BDMS หุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
ถูกครับ
ระหว่าง BH กับ BDMS อาจารย์เอกชอบใครมากกว่ากันครับ
ครับ
ชอบโรงไหนมากกว่ากันครับเนี่ย
จริงต้องบอกว่า BH ครับยุทธเพราะว่า BH เหมือนเป็นคือหนึ่งเป็นหุ้นที่ดูเหมือนโครงสร้างเขาดูแกร่ง นะครับแล้วเราเห็นชัดว่า key สำคัญเขาคือตัวเลขกำไรมันทำ
อืม
new high แล้วก็ไตรมาส3เนี่ยเราก็ทำตัวเลข
ครับ
new high ครับยุทธแต่ว่ากำไรยังไม่ออกเนี่ยแต่มันเห็นแล้วว่าหุ้นมันคนเนี่ยคือจะไม่รอกำไรออกมาแล้วจะเล่นนะครับก็ต้องมองไปข้างหน้าคือเหมือนกับเป็นการซื้อก่อนเพื่อคาดหวังการลงทุนข้างหน้าว่ามันออกมาเป็นทิศทางที่บวกนะครับราคาตอนนี้มันก็เรียกว่าไม่รอละ
อืม
ก็เลยขอเลือกว่าถ้างั้นขอเลือกตัว BH นะครับจะเป็นตัวที่เด็ดกว่าครับ
ครับเอาละครับแล้วโรงพยาบาลดาวรุ่งอะอาจารย์
นั่งเลยครับ
คือตอนเนี้ยมันก็จะมีอะไรนะ มี B เดี๋ยว BCS เราเก็บไว้เคสเพราะว่าเป็นหุ้นเด่นอาจารย์เอกครั้งที่แล้วเดี๋ยวได้เก็บเคสไว้ก่อนนะ
โอเค ได้ครับ
อย่างเอกชัยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องส่งเสริมการ
ครับได้
แก้ไขปัญหาผู้มีบุตรยากและถ้าคนจีนเข้ามาเยอะๆมาในช่วงที่ปีหน้าก็จะเป็นปีมังกรก็จะต้องมามีกระบวนการตั้งแต่ปีนี้แหละเพื่อให้ทันคลอดลูกปีหน้าเนี่ย
ใช่
EKH โรงพยาบาลเอกชัยอย่างเงี้ยหรือ
ครับ
CHG อย่างเงี้ยเข้าตาอาจารย์เอก ด้วยบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> เข้าตาครับยุ้ยครับเอาเป็นว่าตัว CHG ก่อนนะฮะจุฬารัตน์จุฬารัตน์
อาๆ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเข้าตา นะครับเข้าตามกันเพราะว่าจริงๆตัวนี้เราก็เริ่มมากลับมามองครับยุ้ยครับเพราะว่าเป็นหุ้นโรงพยาบาลขนาดกลาง
ครับ
นะแล้วก็ช่วงไตรมาส
ครับ
3ที่บอกไปว่าก็เป็นช่วง high season ของกลุ่มนี้นะครับ valuation ปัจจุบันเนี่ยถือว่าก็คืออยู่ในโหมดที่เรียกว่าคือมันไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับตัวโรงพยาบาลใหญ่นะครับคราวนี้ยังมีประเด็นเรื่องอะไรฮะตัวและ30 บาท plus อีกนะอันนี้ก็อาจจะทำให้จริงๆต้องบอกว่ามันก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จะเป็นส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางๆขนาดเล็กมากกว่านะครับแต่อาจจะทำให้ตัวโรงพยาบาลเช่นตัว
ครับ
CHG เนี่ยผู้ป่วยก็จะจำนวนมากขึ้นแหละนะครับก็น่าจะทำให้กลุ่มนี้น่าจะขยับขึ้นได้เพราะฉะนั้น CHG ผมคิดว่าก็ดูชาร์ตดูอะไรก็ดูโครงสร้างกำลังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม นะเหมือนจะเป็นการรอเบรกครับยุทธครับไอ้ตรงประมาณสัก3บาท30เนี่ยเหมือนจะพยายามเบรกมาหลายครั้งแล้ว แต่ fail มาตลอดเลย นะฮะ fail มาตลอดเลยลองตีเส้นเนี่ยมันติดตรงนี้เลยนะครับก็เป็นว่าถ้าจะเป็นจังหวะของการ trading จังหวะของการซื้อแล้วแบบเพื่อจะไม่ต้องถือนานซื้อปุ๊บให้มันวิ่งไปเลยเนี่ยก็คือทะลุ3บาท30ครับคิดว่าตรงนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนครับราคาหุ้นอาจจะไปได้ถึงสักโซน 3.5 หรือ 3.7 ด้านบนตรงนี้ครับ
ครับรอให้ทะลุกรอบด้านบนของสามเหลี่ยม Symmetrical Triangle นะครับ Follow by
ใช่ ครับพี่ครับ
เมื่อทะลุ3บาท30สำหรับ CHG โรงพยาบาลจุฬารัตน์ นะทะลุ3บาท30เพื่อไปลุ้นต้านต่อไป 3.5 และ 3.7 นะครับสำหรับ CHG โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเราคุยกับท่านอาจารย์เอกในฐานะนักกลยุทธ์แต่ว่าปีล่าสุดท่านอาจารย์เอกคือนักวิเคราะห์ที่มีผลงาน outstanding นักวิเคราะห์ทางเทคนิคปีล่าสุด
อ๋อ
นะของสมาคมด้วยนะครับเป็นนักกลยุทธ์ที่เชี่ยวชาญเทคนิคนะครับนะเพราะฉะนั้นถามเทคนิคเนี่ยถามถูกท่านแล้ว
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
ถามถูกท่านแล้ว
<chuckles> ครับขอบคุณครับพี่
นะครับนี่คือ CHG นะ CHG
ครับ ครับใช่ครับ CNC
แล้วขออีกนิดนึงครับแล้ว EKH โรงพยาบาลเอกชัย
อาเอกชัยได้ครับ EKH
ที่เขาบอกลุ้นคนจีนมา เพื่อจะช่วยทำให้มีลูกสำหรับคนที่มีบุตรยากจะได้ทันคลอดปีหน้าปีมังกรด้วยคนจีนชอบเลยยิ่งถ้าได้ลูกชายปีหน้านะสุดยอดเลยเป็นไงบ้างจารย์
อา ใช่ใช่ ครับ <chuckles> จริงๆครับ
EKH
ได้เลยครับจริงก็ต้องบอกว่าอย่างที่พี่เรียนไปครับว่า ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวนักท่องเที่ยวฝั่งจีนด้วยใช่ไหมครับเวลามีบุตรยากก็อาจจะมาที่โรงพยาบาลนี้รู้สึกว่าจะมีอีกคู่หนึ่งนะเพิ่งจะเข้าตลาดนะครับในเร็วๆนี้ IPO เนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับทำเกี่ยวกับที่มีบุตรยากอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวคงจะมีหุ้นโรงพยาบาลตัวใหม่นะครับมา
ครับ
listed เข้ามาในตลาดนะครับแต่ว่ามาดู EKH ก่อนแล้วราคาตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ข้างล่างครับอยู่มาสัก 7.9 หรือ 8 บาท งั้นย่ำๆอยู่ตรงนี้มาน่าจะตั้งแต่ช่วงมาสักเดือน 4 เดือน 5 ละ เหมือนจะยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับพี่ยุทธครับราคาอย่างนิ่งๆนี้ก่อนผมคิดว่าตอนนี้นะถ้าเป็น flow เข้าหรือว่าถ้าจะเป็นลักษณะการมองภาพของตัวกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเม็ดเงินตอนนี้เขามองไปที่ตัวที่เป็น market cap ใหญ่ก่อนนะครับอย่างเช่นตัวโรงพยาบาลใหญ่เลยนะ BH BDMS หรือไปทางโรงพยาบาลขนาดกลาง CHG แล้วก็ BCH ครับส่วนตัว EKS เนี่ยคิดว่ามันจะเป็นโรงพยาบาลที่อาจจะ market cap ลงมาหน่อยนึงเลยทำให้สภาพคล่องอาจจะดูยัง อาจจะสู้พวกโรงพยาบาลตัวที่เป็นตัวพวก cap ใหญ่หรือ
ครับ
cap กลางไม่ได้แต่โดยรวมราคาคิดว่าย่ำตรงนี้ครับยังดูแล้วเนี่ยราคายังไม่ได้ไปไหนน่าจะเป็นการออกข้างแต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าพอมีประเด็นเรื่องตัวนักเที่ยวจีนที่เข้ามารักษาอะไรต่างๆเนี่ยพอมันเริ่มเห็นภาพตรงนี้มันดีขึ้นอะไรต่างๆคิดว่าเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะเป็นหุ้นเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงไตรมาส 4แหละอาจจะเล่นไปพร้อมกับธีมเรื่องท่องเที่ยวเลยในช่วงปลายปีครับพี่ยุทธครับ
ครับอาจารย์เอกครับขอความรู้ระหว่างบรรทัดทางเทคนิคประกอบด้วย
ได้
อาจารย์ตี2เส้นอย่างเงี้ยเหมือนบอกใบ้ว่าเนี่ยมีลุ้นเป็น
ครับ
symmetrical triangle ตอนนี้มันอยู่กรอบล่างและไม่หลุดทีเนี้ยในการซื้อหุ้นที่ฟอร์มรูปแบบคล้ายๆสามเหลี่ยมสมมาตรเนี่ยเราควรจะ
ครับ ครับ
กำหนดจุด buy เมื่อมันลงมาที่เส้นรับแล้วไม่หลุดหรือรอให้มันชนกรอบแนวต้านด้านบนสามเหลี่ยมด้านบนทะลุแล้วค่อย follow buy เล่นแบบไหนสบายใจกว่ากันเล่นแบบแรกโอ้โหดูมันคำใหญ่กว่านะแต่เล่นแบบที่2ดูเหมือนจะสบายใจกว่าแต่ว่ากินคำเล็กลงแล้วมันยังไงดีครับอาจารย์
อา <chuckles> ได้เลยครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าถ้ามองถึงภาพของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโครงสร้าง ซื้อปุ๊บแบบคืออาจจะคาดหวังว่าขึ้นเลย อาจจะไม่อยากถือนานครับพี่ครับ
อืม
อันนี้โครงสร้างนี้เนี่ยคือมันต้องรอเป็นการ break out break โซนแนวต้านขึ้นไปแบบนี้ก็คือประมาณโซนก็คือเท่าไหร่ฮะ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก 8.50 บาท นะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงคือมันเป็นการทะลุเทรนขึ้นไป
อืม
นะครับ แบบนี้คือหุ้นก็จะเป็นลักษณะการขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่คำถามคือแล้วเราจะไปซื้อแพงทำไมอ่ะทำไมไม่ซื้อด้านล่างเวลามันลงมาใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
แต่คำถามคือเราซื้อถูกก็จริงเนี่ย แต่ถ้ามันลงมากองด้านล่างที่แนวรับเนี่ยคำถามคือหุ้นจะขึ้นเมื่อไหร่อ่ะมันอยู่ที่แนวรับอาจจะเป็นการสร้างฐานออกข้างไซด์เวย์ออกข้างก็ได้
ครับ
แต่เนี้ยบางท่านก็ชอบนะครับนักลงทุนบางท่านบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยผมชอบนะ เพราะว่าหุ้นเป็นการออกข้างสะสมพลังที่จะขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเป็นการอดทนถือรอ มากกว่า อันนี้ก็ว่าถ้าใครที่บอกว่าเป็นการเทรดนะซื้อปุ๊บไปขึ้นเลยเนี่ยต้องเป็นการลักษณะการ break out คือทะลุต้านครับ ก็คือถ้าเป็นตัว EKH ก็คือราคา 8.50 บาทนั่นเองครับ
ครับนะซื้อตามเมื่อทะลุ 8.50 บาทสำหรับ EKH สบายใจกว่า <laughs> พิสูจน์ตัวเองแล้วไม่ต้องรอนานแต่ต้องแลกกับการอาจจะกินคำเล็กลงหน่อย
ครับ
<laughs> ถ้าเทียบกับซื้อโซนล่างซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าหรือจะใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะทะลุกรอบบนขึ้นไป
ใช่ ใช่
นะ
อา
นะประมาณนี้นะครับ
ครับ
โปรส่งท้ายเดือน 9 นะครับ เลือก 2 คอร์สที่ใช่จ่ายง่ายๆในราคา 1 คอร์สครับ พร้อมรับหนังสือ The Wyckoff Methodology in Deep เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท ผลงานเล่มใหม่ล่าสุด ภาคภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ และก็ยังมอบของที่ระลึกอีก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ